าพรวมว่าโมฆะรวมเนี่ยมันไปถึงไหนอย่างไรครับ
เรื่องมันจะโมฆะได้ไหมครับ
ก็ทุกเรื่องอยู่ในกระบวนการนะครับ
กระบวนการ
ส่วนเราจะสอบลงลึกเนี่ยผม
จ่ายเงินเดือนไปเรื่อยๆภาษีประชาชน
ไม่อยู่ในชั้นของคณะกรรมการไต่สวน
ลงทุน
บางคนบอกว่าผ่านจากกระบวนการไต่สวนมา
มันไม่ได้มีเรื่องเดียวนะแต่ละเรื่องเนี่ย
ประวิงเวลา
มีมาอนุ
เรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ
โอ้อันนี้
เรียกเขามาสอบ
ผมตอบท่านไม่ได้จริงนะขออภัย
เอาแต่ไม่งั้นเราจะรู้อะไรอ่ะครับก็นั้นน่ะ
อย่างนี้ครับ
ขยะเรียกเขามาสอบเรียกทุกวันเลย
มี
อย่างนี้ก็ต้อง
มีทุกเรื่องครับต้องดำเนินการตาม
คือไทม์ไลน์อย่าง
ตอนนี้มันมีพรบ
นั่งกรรมาธิการ
กำหนดระยะเวลาหน่วยงานยุติธรรมนะครับ ซึ่งต้องเดินตามนั้นก็ในหลักการก็มี ต้องยื่นเรื่องกกตไม่เกิน1เดือนไม่เกิน1 ปีนะครับช้าสุด สำนักงานจะต้องเสนอกกต
ไม่เกิน1 ปี
ต้องตอบ
แล้วกกต
พูดถึงกรอบระยะเวลาเมื่อกี้ท่านบอกว่ามีเรื่อง
1 ปี